เสียงตัวอะไร
เสียงคนโสด
โอ้โห
ครับ
ขอเสียงให้คนโสดอายุ35เลยครับผม
โอ้โห พี่แคทครับพี่แคทแคนเรียกครับ เอาเหรอ
ผมเรียกพี่รุ้นเลยเหรอพี่
เอาเหรอครับสวัสดีครับโอ้ยทำไมป้ายใหญ่กว่าเดิมอะ
พี่ ทำไมพี่
ตะกี้เนี่ยเห็นเป็นเล็กๆหรืออะไร
ไม่ป้ายเนี่ยมันแปรผันตามความสุขเวลาคนเรามีความสุขเพิ่มมากขึ้นเนี่ยป้ายก็ใหญ่มากขึ้น
อ๋อ ครับ เหมือนกับหน้าตา
ใช่ ใช่พี่
นะแปรผันตามอายุนิดนึง
<laughs>
นะเอาล่ะนะครับ มีคำถามครับ
ครับ
อยากรู้ว่าทำไมเดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ทำไมครับพี่
อยากรู้ว่าทำไมน้องแคนถึงเลือกเพลงตะกี้นี้มาร้องเนี่ย
โอ้ยคือเพลงเมื่อกี้เนี่ยผมชอบมาก
ครับผม
ใช่ครับแล้วก็คือเคยเวลาอยู่สุโขทัยเนี่ยผมเชื่อว่าคนสุโขทัยชอบเพลงนี้
ครับ เพลงอะไรครับ
เป็นโสดทำไม
เป็นโสดทำไมครับ เป็นโสดทำไมครับ
เลือกได้
เลือกได้จริงๆคนที่โสดเนี่ยเขามีอยู่ประมาณ2แบบ
ครับ คือยังไงครับ
แบบแรกเนี่ยนะครับก็คืออย่างที่บอกตะกี้นะครับคือ
อ่า ครับ
เหมือนกับเลือกอยู่ไง
เลือกได้เลือกนาน
สวยเลือกได้
อ่า
หล่อเลือกได้
ครับผม
ก็เลยไม่มีสักที
อ๋อฮะ
อันที่สอง
คือยังไงครับ
ไม่มีคนเอา
<laughs>
นะ แต่ว่าไอ้อันที่สองเนี่ยไม่รู้นะครับว่าจะเป็นแบบไหนจะเป็นใครบ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่าที่อยู่ที่นี้ทุกคนเนี่ยนะฮะข้อหนึ่งหมดเลย
อ๋อ อ๋อ อี
สวยเลือกได้
ปากหวานนะเราอ่ะเออ
จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าข้อหนึ่งคือคิดไปเองไง
ครับผม
ว่าเลือกได้ จริงๆก็คือไม่ได้เลือกนะเพราะว่าไม่มีใครเลือกเรา
อ๋อ ใช่ โอ้โอเคผมเริ่มเข้าใจตรรกะของพี่รุธแล้วครับแล้วพี่รุธเป็นแบบไหนฮะ
นะฮะ ครับผม เป็นแบบที่สองครับไม่มีคนเอา
อ๋อโอ้
จริงๆ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นครับ
คือเรามันคนหน้าตาไม่ดีครับเงินก็ไม่ค่อยมีครับ
โอ้โห
เงินไม่มีเรามีแต่หนี้ให้ครับ
โอ้โห
จริงๆ
อันนี้ไม่ใช่ถ่อมตัวธรรมดานะครับโคตรถ่อมตัวเลย
ใครจะอยู่กับเรานี่ลำบากนะ ครับแฟนคลับแคนอยู่ไหนครับ
เอาละ
แฟนคลับแคนยกมือขึ้นสองมือครับอย่ายกสองมือเดี๋ยวป้ายตก
แต่
นะ
<laughs>
ถามนิดนึงดีกว่าถ้าเกิดว่าแคนเนี่ยนะครับวันหนึ่งอยากจะสละโสดขึ้นมาเนี่ยอยากให้แคนสละโสดอายุเท่าไหร่
อือ อ๋อ
ตอนนี้เลยเหรอครับทำไมครับทำไมถึงอยากให้น้องแคนสละโสดเร็วขนาดนั้นครับ แก่แล้วเหรอเนี่ย
ยัง
เออนะ
ฮะยังพี่
เริ่มแล้ว
ยัง
เอายังเหรอ
ยัง
แคนตั้งใจจะสละ
พี่ผมห่างกับพี่รุ้ตั้ง 8-9 ปี
แคนตั้งใจสละโสดอายุเท่าไหร่ครับ
ผมกะจะสละโสดพร้อมพี่รุ้นะฮะหมายถึงว่าอายุเท่าพี่รุ้สละโสด
ตอนนี้เหรอ
ไม่ใช่ เมื่อไหร่ที่พี่รุ้เอ้ยไม่ใช่เมื่อไหร่ที่พี่รุ้สละโสดอ่ะผมจะเอาอายุตรงนั้นอ่ะเป็นเวลาที่ผมสละโสด
ครับ อ๋อ
อ่า
เอาวันปีหน้าเลยดีไหม
เอ้ย
โอ้โหพูดไปยังก็หาได้นะครับจริงๆแล้วผมก็บอกว่าเรื่องของศิลปินมีหนุ่มมีสาวเนี่ยนะมันเป็นเรื่องปกติ
<laughs> อ่า อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะอยากให้เข้าใจนะมันเป็นกำลังใจนะจริงๆแล้วนะ
อันนี้อินมาจากอะไรวะเนี่ย
ถ้าเกิด ไม่ใช่คือเราพยายามที่จะบอกไว้ก่อนสมมติถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยผมคุยกับแคนมีแฟนหรือยังแคนบอกว่าไม่มีครับพี่ถามว่าทำไมไม่หาไม่ได้ครับผมรักแฟนคลับของผม
อือฮึ อืมใช่
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเราต้องคิดว่าเราหานายหญิงให้กับแฟนคลับเราอีกคนหนึ่งดีกว่า
โอ้โห นายหญิงเลยเหรอพี่
นะครับแต่ว่าแม่น้องแคนอาจจะมากระโดดถีบพี่ได้ <laughs> คุณแม่น้องแคนอยู่ตรงไหนครับ
อยู่นี่อยู่นี่แม่อยู่นี่
โอ้ ผมขอโทษครับพี่ ไม่ใช่ว่าผมพูดไปปุ๊บพรุ่งนี้ปุ๊บแคนบอกว่าแม่ครับผมหาลูกสะใภ้ให้แม่ได้แล้ว
อ่าใช่
ตายแล้วแย่เลย
รู้ว่าไปพี่รุจก็ดูสวยๆอยู่นะเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ดีครับ
ผมสวยเออ
แบบนี้ดีกว่าเราพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยนะฮะ
ครับผม
มันก็มีความรักหลายแบบ
ใช่ฮะ
แบบแรกเนี่ยก็คือ
คือ
เจอหน้ากัน
รักเลยหรือเปล่า
spark
spark
ไปเลย
spark หมายความว่าติดปุ๊บเป้งปุ้งปัง
อะไรคือแบบเหมือนกับเจอแล้วโอ๊ยคนนี้ใช่เลย
ครับ อ๋อ
ซึ่งความรักแบบนี้เนี่ย
อือฮึ
นะครับมันมีความรู้สึกที่ต้องบอกว่า ประทับใจนะ
ประทับใจ
มันจะจำจนวันตายเลยจริงๆนะวันนี้เนี่ยพี่รุจเจอมาเยอะมากครับไอ้แบบ
โอ้โห โอเคครับ ไอ้ยะ
spark ปั๊บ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 
แล้วเป็นยังไงครับพี่
ไม่ได้สักคนเลย
โอเคเข้าใจ อ่าฮะ
โคตรเสียใจเลย
อ่าฮะนี่คือความรักแบบแรก
นะแต่เรามีหนึ่งเพลงแต่เรามีหนึ่งเพลง
อ่าฮะ